เฮ้ย มีความน่าสนใจ น้อง น่าสนใจทำไมรู้ป่ะ เพราะว่า result มันแปลว่าอะไร consequence result แปลว่า ผลลัพธ์จดไปค่ะ ผลลัพธ์นะคะโอเค ทีนี้ มันก็จะมีตัวที่แบบ เนี่ย นี่นะ จะมี as a result นะคะ กับ ไอตัวเมื่อกี้คือ as a result of ตัวบนค่ะ as a result จะแปลว่า ดังนั้นค่ะ ส่วนอันล่างค่ะ as a result นะคะ ให้น้องคิดอย่างนี้ค่ะ มันแปลว่า เป็นผลของอะค่ะ เป็นผลของใช่ไหมเป็นผลลัพธ์ของดังนั้นอันเนี้ยคืออะไร เพราะว่าค่ะ บวกสาเหตุค่ะ บวกสาเหตุซึ่งเป็นคำด้วยนะคะ โอเคไหมคะ ได้นะ เช่นเดียวกันค่ะ as a consequence ตัวนี้คือดังนั้น ถ้า as a consequence of จะแปลว่าเพราะว่า บวกสาเหตุค่ะ ซึ่งเป็นคำค่ะ เห็นไหมคะ ดังนั้นเติม of มานี่ชีวิตนี่เปลี่ยนไปเลยนะคะ มันเหมือนแบบเป็นผลของอะไร ใช่ไหมพอเป็นผลของอะไรอีนั่นแหละที่มาเติมอะไรนั่นนะคือสาเหตุนะคะ โอเค